เอาทุกอีกอืมมันจะแนวทุกสรุปก็คือ บ่ต้องคืออะไรเรื่องมันเป็นทุกอืมเข้าคือครับอืม
สิมีเงินใช้บ่ล่ะปู่
เฮ็ดงานอืม เฮ็ดงานก็ว่าบ่มีเงินอีกแล้วบัด
ครับปู่
เป็นหนี้เนาะ
ครับ
คือเรียกก็เป็นทุกข์บัด ให้ปู่ตาบอกว่าถือจ้องอีกแล้วบัดมัดนอนปู่ตาอีกแล้วบัด เออมื้อไรความปากคำเว้าเรื่องมนุษย์มานะเนี่ยอืม ให้ปู่ตาบอกถือบัด โอ้ปู่ตาน่ารัก ปู่ตาหน้าหอมแก้มพูดน่ะหล่อมากไม่ครูก็สวยน้อยหยาดเนื้อพูดน่ะว่าก็คือระเรื่อง แต่มึงจะเงี้ยงอ นี่แหละข้างงอข้างท้องถ้าได้ก็ว่าดีอืมถ้าบ่ได้อืม กับเพื่อนข้างเบาหรือนี่แหละข้างเบาของคน บางสิ่งบางอย่างอย่าลืมนะลูกนะ อยู่ที่บุญสินทานของเฮา การที่จะได้เงินเทวดาหรือเงินทิพย์เงินสวรรค์ จากเมืองสวรรค์ เงินที่เฮาเบิกได้ก็คือเงินบุญ เงินที่เราถูกหวยรวยเวอร์ก็คือเงินบุญ อืมผู้นั้นคนการพนันเอาเงินการพนันมาเฮ็ดบุญมันเป็นบาปบ่ใช่ว่า เออ เอาแค่ถ้าก็เช่าเฮ็ดทั้งตัวค่ะมามาเป็นบาปแม่นบ่ค่ะ
จะได้บุญล่ะปู่
มันก็ไปขายงามาสั่งฉันตัว แม่นบ่ค่ะคือสร้างร้ายปานใดบัด ขายงามาสั่งมันก็ยากอยู่เรื่องเนาะ ก็เลยบาท ในเมื่อขายงามาสั่งก็บ่พอสิเลี้ยวอืม ก็มือชวนหน่อยยืม
ครับปู่
ก็เลยอยากได้ ตัวเลขตัวเบอร์ก็เลยอยากอืมขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่อนวอนผู้ละคนก็ไปกราบโพน ผู้ละคนไปรูปต้นไม้อืม ผู้ละคนก็จุดธูปอืมอีนั่นก็กวางมาให้จุดดู จุดแทบทุกมืออืม หาน้ำมือกับเขาอืมหาน้ำมือกับพ่อเขางั้นมันบ่เขากูก็เหมือนอืมงั้นมันเขากูก็ยืนใจยืนด้องด้อง
<laughs>
ความมือเขามาเหมือนกัน ก็คืออะไร
ครับปู่
คือเฮาบ่หยุดอืมการที่เราไม่รู้จักพอฟังนะอืมบางเทื่อบางที่ลูกหลานอาจจะหลงระลืมเนาะได้แล้วก็ไม่รู้จัก เออพ่อเพื่อนอืมบ่รู้จักพ่อประมาณตน ก็เลยเดือดร้อนร้อนใจบ่ว่าจะเดือดร้อนร้อนใจจะพื้นดอกไม้คู่กับเป็น เนาะขายหนาจักหน่อยเนาะเนาะอืม
ครับปู่
โอ้ยก็จะได้มาเฮ็ดมาสร้างอะไรอีพอ คันบ่ได้ก็จะคือเฮ็ดจังไดก็คือไปเอาใช้ก็คือไปหาเด็กน้ำต้นไม้ถึงไม่คู่ว่าจะคือระเรื่อง
ครับ
แต่ว่ากับมึงคู่มึงคู่เนาะ เออ ขั้นคือคักคือบ่หันแล้วคือเฮ็ดจังไดก็คือได้คือยังไม่เฮ็ดมาสร้างพัดว่า เออเบิ่งจังนึงก็ฟังเบิ่งมันก็คือน่ะเรื่อง
คันปู่ก็ประทานโชคให้บ่ได้เฮ็ดได้สร้างกับปู่
อืม เมื่อนอยู่ดอกเรื่องพ่อก็ว่าจังซั่นล่ะอืม
ครับ
เพราะฉะนั้นอืม ลูกหลานก็เลยอยากจะยินเสียงปูตารำคาญไปคันรำคาญสิเศร้าเว้าเรื่อง
บ่ครับ
รำคาญไปนั่งนั่งนอน
ยังเจ้าค่ะ
เขียนบ่แอะ
บ่ครับ
คือว่ามันรำคาญ อีหยังแตงโม
จ้าปู่
รำคาญหรือยัง
บ่ค่ะปู่
อืมคันบ่รำคาญสิเว้าจักหาชั่วโมงกันดอกว่า
สาธุจ้าปู่
อืม
ลูกหลานดีใจปู่
ก็เรื่อง เออก็แล้วแต่ใครจะปวดหัวตัวร้อนแล้วแต่ใครจะปวดแข้งปวดขา มือหน้าตาอะไรก็แล้วแต่เนาะถ้าปู่ตาได้เจรจาแล้วนานกว่าจะได้ลุงถ้าไม่แต่งขันสิบเก้าลุงเนาะยืมเนาะ
สิบเก้าลงติปู่
อืมขันบ่แต่งขันสิบเก้าจ้างกับบ่ลุงเนาะอืม <laughs> เออก็ให้ปล่อยจังน้อยคือถอดลูกคือถอดร้านคือถอดคู่ฝูคู่คนเด้อลูกเด้อ เออถึงมือได้คือได้เสียงมานี่ละอืมเรื่องเขาก็เขียนขึ้นให้ลูกดอก เอออีนั่งนักน้อยง่วงนั่งอีนั่งแตงโม เอออีนั่งไอ้ง่วงนั่งอืมเขาเขียนได้คือได้เสียงมาบ่ได้ประกาศคือก็ได้บุญเข้าใจยังอืม มันว่าเออนางสาวเย็นฤดี สิบเก้าบาทจะเสือก นางสาวสมรอ่อนวง หกสิบบาทจะเสือก หรือนางสาวแตงอ่อนเก้าสิบบาทก็คือไหนเรื่อง
ครับปู่
อืม มันเปิดกันคือ คนเฮากินท่านมานี่แหละใช้ชมกันไปเขาเรียกว่า ร่วมใจร่วมเรื่องร่วมใจกันค่ะอืม จะเป็นสิบเก้าจะเป็นสิบหก จะเป็นเจ็ดสิบ เก้าสิบอืมเก้าสิบหกบาทก็ได้เด้อ
เก้าสิบหกบาทก็ได้ครับ
เออได้คือได้สั่งน้ำกันเมื่อคือปู่ทุกคนมันบ่ถึงร้อยก็บ่เป็นอย่างนั้นลูกเด้อ คนเฮานี่อย่าไปหาเรื่องไร อย่าไปบังคับคนสั่งบุญ ให้ลูกหลานเขาเว้าออกมาเองมาเอิ่ม
ครับปู่
เออพี่เอิ่มวันนี้หนูจะโอนไปร่วมบุญกับปู่ตาลกับแม่ครูนะคะหนูไม่มีตังค์หนูมีแค่ร้อยบาทหนูขอโอนไปหกสิบได้ไหมยืมยืมจะว่าบ่ได้เด้อยืม
ได้เห็นบ่ครับ
ให้ว่าได้เด้อ
ครับ
อย่าไปหาบังคับเขาเขามือเขานั่น
ครับปู่
ได้ครับได้ครับผมบอกมึงวันเด้อยืมเด้อ
ครับ
ได้ครับผมเมื่อเท่าไหร่ก็ดีหมดนะครับยืมขออนุโมทนาสาธุกับเมื่อนะครับถัดตัวยืม
ครับ
บัดนี้โทรหาแตงโมเลย ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีค่ะอืมฮัลโหลฮัลโหลผู้ใดเมาคือหัน แตงโมจ้า ว้ายแม่จะว่าจะโทรหายืมอีแตงโมคือกันแค่นี้ละ ว่าเออ
ครับปู
จะคือกับมือเด้อเออคือน่ะ อืม เดี๋ยวโทรหาไหมคุณได้ โทรกริ๊งกริ๊ง
แม่นจ้ะปู่
สวัสดีครับยืมครับ นั่นยืมบอกนั่นยืมบอกเออฟังคนจะว่าความฝันไหนฟัง ขอโทษไปว่าหันแตงโมรับดิอืม อู้ ขอยว่าอยากบอกกับแตงโมขอยอยากบอกกับนายยืมไหมนายยืมฟังขอยคือฝันให้ฟังเด้อ เออเอาครับบอกเลยครับอืมผมก็ถือได้เว้าให้เออคือฟังฟังถือว่าเอาบุญน้ำกันเนาะครับคุณได้ยืมกับหวานหล่อเอาเรื่องน้ำเขาได้ เออ นายยืมนายยืมมันคือขอยฝันว่าก็คือแบบ ขอยฝันว่าขอยชูนศูนย์ขอยศูนย์หลายว่าซั่นว่าอีนั่งนั่นว่าอืมเอาจะเป็นยังคือศูนย์ตัวผัวขอยไปเรียนขาวว่าซั่น ขอยตีนยันมันตกเตียงมึงรู้ ยืม
ครับ
เจ้าที่ตีไปโตใดว่าซั่นขอยตีนยันมันลงเตียงไหมว่าซั่น โอ้ยืมกับมดแนวว่าอืม แค่ฝันกับตกเตียงเนาะผัวก็ได้อืม อันนี้คือความสูงของผู้หญิงเรื่อง
ครับปู
ยันผัวตกเตียงมึงรู้ ยืมว่าผมตีบ่ได้หรอกครับ ตีเอาซะครับคุณเด้อบอกมวนกับเขาเนาะรอเอาเรื่องนะอืมยืม
ครับ
อีนั่งนั่นว่า คอยฝันว่าคอยคุ้นป่านนี้จังได้เลยกับตรงมือศูนย์ว่าฉันว่าก็คือ คอยยันมันตกเตียงจังได้ตกเนาะ มันก็ต้องเป็นหกว่าฉันเยี่ยม
ครับ
งานเยี่ยมคือว่าคือคอยบอกคอยคอยเรามักหกศูนย์ศูนย์หกมันน่ะเยี่ยม วันนี้เยี่ยมก็ว่าตรงเลย ใช่รถผมเลยผมกับมักตรงนี้นะผมคือนั่งตรงนี้แหละเยี่ยมบอกก็คือหมายเยี่ยม
ครับปู
โอ้เยี่ยมกับหวานเอาปืนเนาะ โอ้อีนั่นน่ะบัดนี้เรียกออกเรียกบัดนี้เยี่ยม
ครับ
ออกอีหลีน่ะเยี่ยม
ออกตัวใดปู
ออกศูนย์หก
ศูนย์หก
หูจักบ่ออกแล้วหูจักบ่ว่าโอ้ยเยี่ยม เยี่ยมก็บ่ตีนยันผัวก็ตกเตียง ให้คอยฝันมาอีกก็เด้อฝันเบื่อมันว่าเขาคือยันมันแห้งกว่าเขาสิได้หลายๆว่าฉันยืมบอก เขาบอกให้ยืมฟัง
ครับ
โอ้ ความฝันกับปืนก็คือน้องยืม
ครับ
บางคนก็มาตีไปเรื่อยเป็นเบื่อนะ มันก็ออกอีหลีเรื่อยๆให้เราเชื่อความฝัน ล้วนกับมันบ่ได้เด้อล้วนบ่ได้เด้อล้วนกับฝันน่ะ บางเทื่อบางทีก็ฝัน ปันตาถึง บางเทื่อบางชื่อฝันน่ะ เชื่อเงินเสือคำหรือว่าเออกูจะมึงตายจะว่ากูฝันว่าคืออะไรคือไม่คู่ฝันว่าหันอะไรเรื่อง
ครับ
ไม่คู่ฝันได้ของหกของมันว่าเรื่อง
ครับ
มันสิตายมันมาออกสามหกไม่คู่ว่ามันเกิดข้ามว่าตายก็เนาะ กูก็คือฝันไก่พวกไก่เกินไม่คู่ว่าอืม คือหกว่าคือสองหกว่าคือสามหกว่าคือแล้วมันออกแล้วเอาพ่อกันยังว่าคือเครื่องบินขั้นเก่ามือผู้กาคือบ่พ่อกระบอกก็คือเรื่องอะไรอยู่
บ่มีโอกาสขี่เปลี่ยนตก
บักเสือกวนหัวขอดอืมมันกล้าคือผู้เดียว
ครับ
มันรอดเหมือน คือมันคู่ตกเครื่องบินตายมั้งอืมมันอยากจะมันตายแล้วมันบ่ขึ้น อืม <laughs> ง่วงอยู่แค่สิรอดก็รอดแต่เรื่องอืม
บ่รอด บ่รอดบ่ได้ติปู่
ห่วยขันอยากรอดแต่หูจักบ่เสือจังได
เฮ็ดจั่งใดครับปู่
ไปเฮ็ดบุญถึงตัวอืม
ครับ
ขันบ่เฮ็ดบุญมันก็บ่ได้แล้ววันที่สิบสามอืม
ครับปู่
ทำบุญวันที่สิบสามเมษายนสองห้าหกแปดเพื่อเสริมสร้างบุญบารมีของทุกๆคน ได้มีโอกาสอืม จะได้ร่วมสร้างมหาเจดีย์รุ่นสิบเก้าสิบเก้ายอดนะยิ้มนะ
ครับปู่
อืม มันจะจะเป็นบุญเป็นกุศล เออเฮาบ่เฮ็ดบุญ ก็คือเบิกแต่ครับคือเงินทองมาใช้เพิ่นก็บ่ให้นะเฮาก็ต้องเฮ็ดนำนั่นล่ะเฮ็ดบุญก็ได้เนาะ ก็คือพ่อว่านั่นน่ะบ่ได้บังคับไผดอก
ครับปู่
สิท่านสิบเก้าก็ท่านสิท่านเก้าสิบก็ท่านอืมสิท่านหกสิบก็ได้เจ็ดสิบก็ได้ก็คือ อืม ชวนอีนางเก วัน หรือว่าเกกองกอยอืม ก็คือข้างจักบาทม่วน อืมมือจานม่วน
มีจ้ะปู่
คันมือเก่ามา อืมถามเอาเรื่องของ
จ้ะปู่
เบิ่งก็เด้อ เบิ่งก็เด้อเบิ่งเกวันก็เด้ออืม เอออันนี้ของนายเอกชัยพวงหูงานมันยังงะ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 ไปใช้ระบบเกลือเออ
นั่งอยู่ข้างล่างจ้ะ
นั่นละมันบอกจะดื้อคนไหนคนมันหนามันบอกอืมเขาพาทะเล เปิดขาเปิดขาเลือกเหมือนบ่รู้เรื่อง
ครับปู่
เรียกไปคือมันเด้อ
ครับ
กระเป๋าตัวยางมัน อืม คือกันได้ คือรถไถรถคือกับของมันเปิดมันหนากระโดดกระเดืออืมไปนอนอยู่ใต้รถเหมือนเรื่อง คือนอนเขามือให้นอนมันไปนอนอยู่ถนน มันบ่เก็บอะไรจังไดขาเขาแขนขอบมันบ่เดือดอะไรจังไดมันบ่นุ่มดอกเด้ถนนนั่นอืม อีนางเกวันไปบอกมันใหม่เด้อ
จ้ะปู่
บอกมันไปนอนอยู่ที่นอนอย่าไปนอนถนนอืม เออผู้ไว้ให้งานเฮียนบ่นอนอืมไปนอนถนนวันอืม นายเอกชัยพวง พวงกัญญาหรืออืม
จ้ะปู่
อืมบอกเคยเอิ้นนั่นกับคุณมือบอก
จ้ะ
พวงกัญญาเนี่ยอืม